บัดนี้อาตมาภาพจะได้บรรยายธรรมะที่สั้นๆพอสมควรแก่เวลาที่เรียกว่าสัมปรายิกตประโยชน์คือประโยชน์ในภพหน้าสี่อย่างศรัทธาสัมปทาคือถึงพร้อมด้วยศรัทธา คือเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อเช่นเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้นศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล คือรักษากายวาจาเรียบร้อยดีไม่มีโทษจาคสัมปทาถึงพร้อมด้วยการบริจาคทานเป็นการเฉลี่ยสุขให้แก่ผู้อื่นปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญาประโยชน์ทั้งสี่ประการนี้เป็นประโยชน์ที่ดีที่ชอบที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้คือประโยชน์แต่ละอย่างแต่ละประการนี้ท่านกล่าวว่าประโยชน์อันใดเป็นประโยชน์แก่ตนเราก็ต้องแสวงหาประโยชน์ของตนให้มากขึ้นศรัทธาสัมปทาพระศาแสวงบุญ แสวงกุศลว่าสิ่งนี้เป็นบุญสิ่งนี้เป็นกุศล เราก็ดำเนินตามปฏิปทา ของเราทุกๆอย่างไปเพราะงั้นตัวศรัทธาความเชื่อ ทำบุญทำกุศลสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ถูกต้องแล้วก็เกิดผลบุญมากถ้าทำไม่ถูกทางแล้วก็ได้บุญน้อยเพราะผิดขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นฆ่าวัวฆ่าควายทั้งหลายเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย มาทำบุญทำสวนไม่ได้ส่วนเราทั้งหลายอย่าไปทำอย่างนั้นเช่นว่าเราจะฆ่าสัตว์สักตัวหนึ่งถวายพระเราก็มีเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสัตว์แล้วเมื่อทำอย่างนี้แล้ว ก็มีโทษทั้งผู้ฆ่ามีโทษทั้งผู้บริโภคเช่นพระสงฆ์เป็นต้นไม่ควรทำที่เราอุทิศมังสะเจตนาฆ่าสัตว์ถวายพระสงฆ์ในพระศาสนาไม่ได้วันตัวเจตนารมณ์เนี่ยสำคัญมากชาวเราทั้งหลาย อย่าได้ทำอย่างนั้น เพราะสิ่งอะไรทั้งหมดถ้ามาทำเป็นบุญดีแท้แล้วอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม้แต่เล็กน้อยไม่ควรทำสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในท้องตลาดเราก็ไปแจกจ่ายมาแล้วก็ทำพอสมควร ไม่เอิกกระเริกไม่โกลาหลทำให้สัตว์ชีวิตได้รับความลำบากนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะนั้นเราเป็นชาวพุทธไม่ควรเบียดเบียนสัตว์ไม่ประทุษร้ายสัตว์ไม่ปองร้ายสัตว์ทั้งหลายทั้งสัตว์มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานไม่ควรปองร้ายถึงกันและกัน ถ้าเกิดปองร้ายถึงกันก็ปราดปรานกันก็เป็นบาปเป็นอกุศลอีกวันเวลานี้เราทั้งหลายเจริญเมตตาพรหมวิหารไว้เสมอ ไม่เบียดสาเบียนสัตว์ไม่ประทุษร้ายสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ให้ได้ทุกขเวทนาเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วบ้านของเราเมืองเราก็เจริญ งอกงามไพศาล ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า บ้านใดเมืองใด มีการเบียดเบียนกันประทุษร้ายกันบ้านนั้นเมืองนั้น ไม่เจริญ มันวันนี้อาตมาภาพ ก็สาธยายโดยย่อๆเป็นข้อที่เตือนใจชาวเรามนุษย์ทั้งหลายด้วยกันนั้น ข้อความตามที่บรรยายนี้ โดยย่อๆเพื่อจะได้จำได้ง่ายๆ จำง่ายใช้ได้ง่ายเป็นประโยชน์ง่าย ฉะนั้นในที่สุดนี้จึงได้เตือนชาวเราว่าจงมีเมตตาแก่สัตว์เพื่อนมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานด้วยกันทุกๆคนเถิด